สวัสดีครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับขอต้อนรับเข้าสู่ปีเสือ 2553 ครับเรามาดูกันว่าชาวราศีมีนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอิทธิพลของไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่ราชาถ้วยในช่วงของเดือนมกราคมนั้นมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมการงานที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจค้าขายเหล็กโลหะธุรกิจรถยนต์การงานที่เกี่ยวกับกระดาษสิ่งพิมพ์รวมไปถึงสิ่งทอเสื้อผ้ามีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีเป็นพิเศษต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายในด้านช่องท้องกระเพาะอาหารรวมไปถึงเรื่องของความดันแล้วก็หัวใจดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับเดือนมีนาเมษามีเกณฑ์การขยับขยายหรือมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับงานที่รอคอยการงานชาวราศีมีนมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีแถมยังมีบริวารให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนได้ดีจะมีช่องทางในการลงทุนหรือทำมาค้าขายหรือว่าการงานใหม่ๆเกิดขึ้นมั่นใจให้เต็มที่เพราะอาจจะต้องทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อนในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนายนถ้ามีโอกาสอยากให้ชาวราศีมีนนั้นไปบูชาพระวิษณุที่วัดแขกศรีลมนะครับอย่างน้อยที่สุดขอบารมีพระวิษณุให้เราโชคดีเพราะในช่วง 2-3 เดือนนี้ จะโดดเด่นแล้วก็จะว้าวุ่นใจไปพร้อมๆกันกับในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับอิทธิพลของไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่ราชินีเหรียญในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุกล้ามเนื้อกระดูกรวมไปถึงในเรื่องของการออกกำลังกายต้องระวังอย่างเช่นการหกล้มหรือการมีบาดแผลหรือว่าการออกกำลังกายต้องอย่าหักโหมมากจนเกินไปไพ่ราชินีเหรียญระวังของหายจะทำให้เสียดายของอีกต่างหาก2 เดือนนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษครับเดือนกรกฎาสิงหาคมอิทธิพลของไพ่9เหรียญและไพ่ราชินีเหรียญบอกว่าชาวราศีมีนจะมีลาภลอยฟลุกๆหรือมีเกณฑ์การเงินใหม่ๆเข้ามาต้องระมัดระวังการขัดแย้งหรือการมีปากเสียงหรือพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับคนรักหรือคนใกล้ชิดบ้างเพราะฉะนั้นต้องให้อภัยกันแล้วก็ถอยหลังกันคนละก้าวครับไพ่9เหรียญกับไพ่3ดาบในช่วงของเดือนกันยาตุลาชาวราศีมีนมีข่าวดีเป็นพิเศษในเรื่องการลงทุนการมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่ดินธุรกิจที่เกี่ยวกับบันเทิงธุรกิจเกี่ยวกับเสริมสวยธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าโดดเด่นเป็นพิเศษต้องระมัดระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดแล้วก็หลอดลมเดือนนี้อาจจะได้เจอคนรักหรือว่ามีเกณฑ์การพูดคุยกันถึงอนาคตเกี่ยวกับความรักด้วยครับสำหรับในช่วงของเดือนตุลาคมพฤศจิกายนนั้นต้องระมัดระวังอาจจะมีเรื่องให้เสียใจเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของตัวเองหรือเกิดการเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือเกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชาเดือนนี้อยากให้ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดให้มากเลยทีเดียวครับ เกี่ยวกับสุขภาพนั้นจะเริ่มดีขึ้นแต่ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีเรื่องให้หงุดหงิดใจเกี่ยวกับบริวารเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของเดือนถือว่าเป็นเดือนที่ดีเพราะว่าเป็นเดือนแห่งโชคลาภแล้วก็เดือนแห่งความรักอิทธิพลของไพ่พระแม่ลักษมีจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสุขถ้ามีโอกาสเดือนธันวาคมนี้ไปบูชาพระแม่ลักษมีนะครับที่วัดแขกศรีลมหรือโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้าจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นได้พลังและก็บารมีจากองค์พระแม่แล้วก็มีความสุขได้ตลอดทั้งปีถ้ามีโอกาสในปีนี้อยากให้ชาวราศีมีนใส่เสื้อสีแดงสีส้มสีอิฐสีเหลืองสีเหลืองทองและอีกสีหนึ่งที่เป็นสีที่นำพลังโชคดีในเรื่องความรักมาให้ก็คือสีม่วงหรือม่วงอ่อนนั่นเองครับแล้วก็เลขนำโชคที่ดีก็คือเลข8แล้วก็เลข3จะเป็นเลขนำโชคของชาวราศีมีนครับนี่คือดวงชะตาของชาวราศีมีนหากมีโอกาสในช่วงต้นปีแบบนี้ไปไหว้พระที่วัดโพนะครับหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระแก้วนั่นเองนะครับไปขอบารมีจากพระพุทธเทวปฏิมากรในโบสถ์ของวัดโพขอพลังให้เราทำอะไรแล้วสำเร็จดุจดั่งเทวดาสร้างสรรค์เป็นเคล็ดลับที่สำคัญทีเดียวครับเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองจากผมคฑา ชินบัญชรครับ